แมว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เดินสี่ขาสุดแสนจะธรรมดา แมวสีสวาดแมวพันธุ์ไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลายคนคงได้ยินชื่อแมวพันธุ์นี้มาบ้างแล้วล่ะ แต่ทุกคนรู้จักแมวสีสวาดดีกันขนาดไหน ลักษณะมันเป็นยังไง งั้นเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า คนเนี้ยชื่อคิว เลี้ยงแมวชื่อหลง เฮ้ย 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 รู้จักแมวที่เลี้ยงบ้างไหมเนะฮะ ไม่อะ อยากลองรู้จักมากขึ้นไหม ได้สินะ งั้นลองไปดูกันเลยดีกว่า ถ้าอ้างอิงตามหนังสือ ตำราดูลักษณะแมวไทยของวัดอนงคาราม หนังสือที่รวบรวมลักษณะของแมวไทยไว้ได้ ได้ระบุลักษณะของแมวสีสวาดไว้ว่า วิลา มาเลศพื้น พันกาย ขนดั่ง ดอก เล้าราย เรียบร้อย โคนขนเมฆ มอปลาย ปลอมเวท ตาด่างน้ำค้างย้อย หยาดต้อง สตะบง ถ้าแปลออกมา เราจะได้ลักษณะของแมวสีสวาดมาคร่าวๆก็คือ มีในตาหยาดเยิ้มประหนึ่งน้ำค้าง มีขนสีดอกเล้า เปรียบเสมือนกับเมฆสีเทายามฟ้ายับฝน และแมวสีสวาดเนี่ยยังเป็นหนึ่งในแมวมงคลด้วยนะ เพราะเชื่อกันว่าจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเงินทองจะไหลมาเทมา แมวสีสวาดเนี่ยจึงถือเป็นหนึ่งในแมวมงคลของไทยมาตั้งแต่โบราณเลย แล้วก็มีอีกอย่างนะ ในอดีตเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยซื้อขายแมวสีสวาดกัน แต่ชอบที่จะแลกให้เป็นของขวัญซะมากกว่า ก็คงจะเป็นเพราะด้วยเหตุผลที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ส่วนลักษณะเด่นของแมวตัวเนี้ยก็คงจะเป็นสีขนน้ำเงินเข้ม และมีประกายสีเงินแซมๆ และอีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นเลยคือ ดวงตาของมันที่มีในตาสีเขียวสดใส ดูกว้างและกลมโต ซึ่งเปรียบเสมือนกับต้นอ่อนของพืชในฤดูใบไม้ผลิเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้เนี่ยฝรั่งหลายคนเนี่ยต่างพากันชอบแมวตัวนี้เป็นมากๆเลยทีเดียว เนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าแมวสีสวาดเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งเราเนี่ยก็ควรรักษามันไว้ด้วยนะ เพราะว่าแมวไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะหายากขึ้นไปทุกวันแล้วเหมือนกัน บางสายพันธุ์เนี่ยก็สูญพันธุ์แล้วด้วย และสุดท้ายเนี่ยมีอะไรอยากฝากถึงคนดูบ้างไหม
ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับผมช่วยกันเนี่ยอนุรักษ์แมวไทยช่วยกันดูแลแมวสายพันธุ์ต่างๆด้วยนะครับผมเพื่อให้แมวเนี่ยยังคงได้อยู่กับเราเนี่ยไปตลอดกาลนานๆครับผมนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปของผมครับใช่ไหม